บานพับฝืดนะครับ อันนี้ผมงัดขึ้นมาแล้วผมไม่กล้าปิดนะครับ เดี๋ยวไปดันจอคุณพี่เขาแตกนะครับ ตำแหน่งตรงนี้เลย ถอด body จอออกมานะครับ นี่เลยครับ เห็นไหมครับ หลุดออกมาเลยสามตัวนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวผมคลายน็อตประกอบเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูบานพับกันก่อนนะครับ อ่าโยกผมจะให้มาอ่อนตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วางนี้จะเบาลงนะครับ จะ soft ลง ผมจะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้แข็งอยู่ตัวประมาณนี้ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาซ่อมโน้ตบุ๊กเหมือนเดิมนะครับ มีโน้ตบุ๊กบ้างเรือนไม้บ้าง อี ซี ยู บ้างนะครับ อี ซี ยู ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ แต่งานยังมีอยู่ โอเคนะครับ ก็เป็นโน้ตบุ๊ก Acer ของคุณพี่ดิวนะครับ คุณครูดิว คุณครูดิวอสอนอยู่โรงเรียนอบจสามนะครับ อบจสามบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์นะครับ ด้วยอาการบานพับฝืดนะครับ ฝืดหักแตกเลยนะครับ แต่ก็แตกไม่เยอะนะครับ ไม่แตกออกมาข้างนอก แต่อาการประมาณไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คุณพี่ดิวและท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะซ่อมทุกอย่างเราก็ต้องดูโมเดลกันก่อนนะครับ เครื่องนี้อ่าจะไม่มีสติกเกอร์หน้าเครื่องนะครับ อ่าผมก็เลย ให้ดูด้านใต้ท้องเครื่อง ทีนี้ด้านใต้ท้องเครื่องของเครื่องนี้เนี่ยครับ เขาเขียนโมเดลว่า อ่า model number เอ็น หนึ่ง เก้า หนึ่ง ซี หนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นอ่ารุ่นอะไรเลยนะครับ โมเดลของเขาวิธีการง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆเอา เขียนว่า Acer Acer แล้วก็ เอ็น หนึ่ง เก้า หนึ่ง ซี หนึ่ง ไป search ใน Google นะครับ ก็จะขึ้นโมเดลของเครื่องรุ่นนี้มาเลย หรือจะเอา Serial Number ไป search มาจากเว็บ Acer ก็ได้นะครับ Serial Number นะครับ อันนี้เลย ก็จะขึ้นรุ่นมานะครับ อันนี้ผมไป search มาแล้วนะครับ จะเป็น โน้ตบุ๊ก Acer Aspire สาม เอ สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก นะครับ Acer Aspire สาม เอ สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก ด้วยอาการนะครับของคุณพี่ดิว อาการก็คือนี่ครับ บานพับฝืดนะครับ อันนี้ผมงัดขึ้นมาแล้วผมไม่กล้าปิดนะครับ เดี๋ยวไปดันจอคุณพี่เขาแตกนะครับ ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับ ก็เริ่มแตกนะครับมันนี่ปิดปิดแล้วมันจะแง้มนะครับ เนี่ยครับ มันฝืดนะครับ ฝืดมือ อันนี้ผมไม่กล้าดันเยอะเลยครับ แต่จอจะแตก ผมจะแกะอย่างนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะซ่อมบานพับกัน อ่า ผมก็จะเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ด้วย กดเปิดเครื่อง นี่ครับกินกระแสไป หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็ อ่ะมี โอ เอส นะครับเข้า โอ เอส ปกติหน้าจอก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหน้าต่างขาวๆนะครับ จะได้ทราบว่าหน้าจอเดดดอทบ้างไหมนะครับ โอเคนะครับหน้าจอก็ ยังโอเคอยู่นะครับยังใช้งานได้ปกติแต่บานพับจอเนี่ยครับปิดไม่ได้ ปิดปิดได้นะครับแต่มันจะแตกเพิ่มนะครับคุณพี่บอกเป็นตอนเช้าก็เอามาเลยนะครับก็ยินดีเลยครับเดี๋ยวเราไปแกะดูกันนะครับว่า บานพับเนี่ยเดี๋ยวเราจะซ่อมกันนะครับว่าซ่อมแล้วจะใช้งานได้ปกติไหมคืออันนี้แข็งนะครับ ยังไม่แตกนะครับคุณพี่โชคดีมากคือเอามาซ่อมก่อนเลย ไม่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 แตกก่อนนะครับไม่รอให้แตกถ้ารอให้แตกนะครับบานพับเนี่ยจะไปชนจอจอจะเสียนะครับจอรุ่นนี้จะแพงซะด้วยนะครับจะเป็น ไอ พี เอส Full เอช ดี นะครับ สิบห้าจุดหก นะครับ Slim โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยแล้วมาดูกันว่า บานพับจอเราจะซ่อมกันได้ไหมนะครับไปทำกันครับคุณพี่ดิว คุณครูดิวครับผม อ่า ถอด body ออกมาแล้วนะครับอ่าถอดจอออกมา ถอด body จอออกมานะครับนี่เลยครับเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูว่า น็อตหลุดหมดเลยนะครับด้านหนึ่งก็ ก็ยังได้อยู่นะครับแต่เริ่มฝืดแล้วนะครับนี่เริ่มฝืดแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันว่าน็อตอะไรหลุดออกไปนะครับ หลุดออกมาเลยสามตัวนะครับ นี่เลยครับ หลุดออกมาเลยนะครับหักแตกมานะครับ สาเหตุนะครับอ่ะมาดูกันว่าทำไมถึงได้ เป็นนะครับ นี่เลยครับบานพับนี่เลย เนี่ยครับ อันนี้ฝุ่นเยอะมากนะครับแล้วก็แข็งแล้วก็ฝืดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ก่อนผมจะทำทั้งสองด้านเลยนะครับคุณพี่ผม ไหนนะ ถ้าแกะออกมาแล้วเราก็จะทำรอบเดียวเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ไม่ต้อง ทำอยู่อีกรอบหน้าอะไรนะครับเราทำรอบเดียวใช้กันไปยาวๆเลย นะครับ นี่ครับอีกด้านหนึ่ง ก็ประมาณนี้ อ่าน็อตจริงๆเขาจะไม่มีหัวทองเหลืองหลุดออกมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ โอเคไม่เป็นไรครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมาซ่อมกันนะครับแล้วมาดูกันว่าจะใช้งานได้ปกติไหมนะครับแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตไปทำความสะอาดบานพับก่อนแล้วก็ด้านในนะครับฝุ่นไม่เยอะมากแต่ก็ทำให้นะครับโอเคไปทำกันครับผม คุณครูดิวครับผมทำความสะอาด body ให้แล้วแล้วก็ผมจะผมคลายน็อตอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลายน็อตนี้แล้วก็ หยอดน้ำมันนะครับ ผมไปเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมคลายให้แล้วนะครับแต่ยังเหลือแต่เติมน้ำมันเข้าไปนิดหน่อยแล้วก็ ตั้งระดับให้ได้จังหวะแล้วก็วางน็อตกลับเลยวางน็อตกลับนะครับ น็อตที่หลุดไปนี่ครับ มือจะดำหน่อยนะครับพอดีช่วย แฟนหน้าร้านทำปรินเตอร์นะครับแต่ไม่ติดเครื่องนะครับไม่ต้องกลัวอันนี้มันแห้งติดมือผมไปแล้วโอเคเดี๋ยวไปทำกันนะครับเรามาดูกันว่าจะใช้งานได้ปกติไหมนะครับของคุณครูดิวไปทำกันครับผม คุณครูดิวครับผมผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูนะครับบานพับด้านนี้เห็นไหมครับโยกได้สบายแล้วนะครับผมใช้ด้านนี้อ่อนนิดนึงแล้วก็ให้ด้านนี้แข็งขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงนะครับไม่ได้แข็งกว่าเดิมหรอกปริมาณเท่าเดิมนะครับแต่ว่า จะให้แข็งกว่าฝั่งนี้นิดนึงก็จะอ่อนกว่าที่มานะครับจากที่คุณครูดิวเอามาเนี่ยผมจะให้อ่อนกว่าเดิมนิดนึงแต่จะให้แข็งกว่าด้านที่หักไปนะครับด้านที่หักไปนี้ก็ ก็แข็งนะครับแต่ว่าจะแข็งน้อยหน่อย โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับแล้วดูกันว่าจะเปิดปิดปกติไหมนะครับ โอเคไปทำกันเลยครับผม คุณครูดิวครับผมประกอบเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูบานพับกันก่อนนะครับ อ่าโยกผมจะให้มาอ่อนตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับแล้วก็วางนี้จะเบาลงนะครับจะซอฟลงผมจะให้อยู่ประมาณนี้นะครับให้แข็งอยู่ตัวประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เพราะว่าที่ให้ซอฟตำแหน่งตรงนี้ลงเพราะว่าคงจะไม่มีใครนองจากข้างใต้ขึ้นไปอย่างนี้ครับมันมันเป็นไปไม่ได้โอเคนะครับมาดู body กันมุมทุกมุมนะครับผมเก็บ body ให้สนิทนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่มีบุบไม่มีบินนะครับ น็อตก็ ครบทุกตัวนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปหาว่าผมไม่ใส่น็อตครบทุกตัวนะครับ มีครับลูกค้าท่านลูกค้าบางท่านโวยวายหาผมไม่ใส่ก็ ผมใส่ทุกตัวครับบางทีใช้ไปนานๆแล้วน็อตมันจะหลุดก็เป็นไปได้โอเค เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันเลยครับคุณครูดิว ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ กินกระแสหนึ่งแอมป์นะครับ อ่า อ่าชาร์จแบตเตอรี่นะครับเขาชาร์จแบตเตอรี่ด้วย อ่ะกดเปิดเครื่องกันเลย นะครับกินกระแสไป หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่ง สอง แอมป์นะครับนี้ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยเลย โอเค เข้า โอ เอส แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับในส่วนอื่นๆของคุณครูดิวว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับและผมก็จะทำความสะอาด body ด้านนอกให้อีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ในทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณครูดิวนะครับที่ไว้วางใจนำโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลกันนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นยินดีให้คำปรึกษานะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ของผมอยู่ในคลิปเลยหรือเพื่อนๆสามารถ แอด ไลน์จากเบอร์โทรผมก็ได้นะครับ อ่าและคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ